ถ้ำโสนพันตา หรือถ้ำคลังมหาสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงความมั่งคั่งร่ำรวยของกรุงราชคฤห์ที่เหนือกว่าเมืองอื่นๆในสมัยนั้น มหาสมบัติเหล่านี้อยู่ในถ้ำหินที่เกิดจากการขุดเจาะภูเขาเวภาระบรรพต ซึ่งมีสองถ้ำอยู่ติดกัน เกิดจากหินก้อนเดียวกัน ถ้ำนี้เชื่อว่ายังคงมีการรักษาความปลอดภัยด้วยกลไกและอาคมต่างๆ ป้องกันเส้นทางไปสู่มหาสมบัติ ชื่อของถ้ำโสนพันตาอาจดูศัพท์ที่เรียกนั้นแปลว่าคลังเก็บทอง ที่สำคัญระหว่างประตูและหน้าต่างมีอักษรโบราณสลักเป็นรหัสลับ หรือลายแทงที่บอกเส้นทางไปสู่คลังมหาสมบัติแห่งนี้ คนในท้องถิ่นเชื่อว่า พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระมารดาของพระเจ้าอชาตศัตรู เป็นผู้เก็บซ่อนมหาสมบัติ หลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรูทำปิตุฆาตพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา เชื่อกันว่าถ้ำนี้ยังมีสมบัติอยู่ และรอวันผู้มีบุญที่คู่ควรกับสมบัติในถ้ำมาเปิด จึงจะสามารถเปิดได้ คำว่าเวฬุวันแปลว่าสวนไผ่ เดิมวัดแห่งนี้เป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แคว้นมคธ ตั้งอยู่นอกเมืองราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้เสด็จไปยังเมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยข้าราชบริพารเข้าไปเฝ้า หลังจากทรงสดับธรรมแล้วทรงเลื่อมใสจึงถวายสวนเวฬุวันเป็นพุทธบูชา ด้วยทรงเห็นว่าเป็นที่สงบร่มรื่น เหมาะสำหรับอยู่บำเพ็ญธรรมของพระสงฆ์ ถือกันต่อมาว่าสถานที่นี้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าวัดเวฬุวันมหาวิหาร นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แล้วส่งไปเป็นพระธรรมทูตประกาศพระศาสนา อันเป็นที่มาของวันมาฆบูชา วัดเวฬุวันมหาวิหาร ปัจจุบันยังคงอยู่ เป็นซากโบราณสถานในสวนไผ่ที่ร่มรื่น มีสระน้ำขนาดใหญ่ภายในมีรั้วรอบด้าน อยู่ในความดูแลของทางราชการอินเดีย